3 สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ขณะเป็นโสดในช่วงอายุ 30 กว่าๆ โดยโจแอนนา ฮอล ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI ณ ตอนนี้ฉันควรที่จะมีความสุขกับการได้แต่งงานกับคนที่ฉันรัก และมีลูกๆน่ารักน่ารักด้วยกันสัก2คน ชื่อเซดริกกับเคเลบ ฉันคงได้ทำงานพาร์ทไทม์และเขียนบทความการเลี้ยงลูกในเว็บไซต์คริสเตียนต่างๆ เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงลูกยังไงให้ยำเกรงพระเจ้า อย่างน้อยนั้นเป็นสิ่งที่ฉันนึกภาพในอนาคต ในอุดมคติของฉันเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่ในความเป็นจริง ณ ตอนนี้ มันไม่มีอะไรต่างไปจากที่ฉันจินตนาการไว้ได้มากกว่านี้อีกแล้ว นั่นก็คือฉันยังไม่มีสามี ซึ่งแปลว่าฉันยังไม่มีลูก กิจวัตรประจำวันของฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก นอกจากการที่ฉันต้องไปทำงานแทนการไปโรงเรียน และเขียนบทความการเป็นโสด แทนที่จะเขียนบทความเรื่องการเลี้ยงลูก บางทีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันก็คือ คุณพ่อของฉันไม่ได้อยู่กับฉันแล้ว นอกจากนั้นเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ได้แต่งงานกันหมด และส่วนมากพวกเขาก็มีลูกแล้ว ตอนนี้ฉันก็อายุ 30 กว่าๆ และมีความเป็นไปได้ที่ฉันอาจจะเป็นโสดตลอดไป และชีวิตฉันจะยังคงอยู่ในสภาพเดิม แน่นอนว่าฉันพยายามทำทุกอย่าง อย่างเช่น ออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีประมาณ7คนที่ฉันได้เจอ ซึ่งบางคนก็ไม่ใช่ผู้ชายในสเปคของฉัน บางคนก็น่าสนใจ และฉันอยากจะทำความรู้จักกับเขามากขึ้น แต่เขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับฉัน แม้ฉันหวังว่าจะได้พบกับคนที่ใช่ แต่ณเวลานี้ ฉันไม่สามารถบอกได้ว่า ฉันรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ถ้าไม่ใช่เพื่อสิ่งใด ฉันซาบซึ้งว่าทุกๆประสบการณ์นั้นได้สอนอะไรฉันมากมายเกี่ยวกับตัวฉัน และในส่วนที่พระเจ้าต้องการให้ฉันปรับเปลี่ยน ในภาพที่กว้างขึ้น การเดินทางในช่วงเวลาแห่งความโสดนั้น ได้สอน3สิ่งสำคัญ เกี่ยวกับการจัดเตรียมของพระเจ้า และจุดประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของฉัน 1. พระเจ้าทรงจัดเตรียมคนรอบๆข้างเราเสมอ สิ่งที่ดูเหมือนจะเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเพื่อนๆที่เป็นโสดของฉัน ก็คือความเหงา เนื่องจากว่าไม่มีใครสักคนที่จะใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างกับพวกเขา และประกอบกับความจริงที่ว่า กลุ่มเพื่อนของพวกเขาดูเหมือนจะน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น และโดยเฉพาะหลังจากที่พวกเพื่อนๆแต่งงานและมีลูกกัน ในหนังสือ Spiritual Friendship เขียนโดย Wesley Hill อธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ว่า ถ้าต้องเลือกระหว่างกลับบ้านเพื่อใช้เวลากับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นกับคู่สมรสหรือพ่อแม่ กับใช้เวลากับเพื่อน มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่า ตัวเลือกที่สำคัญคือ ต้องเสียสละเวลาที่จะใช้กับเพื่อน เพราะเราไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าจะทำให้เวลาที่จะได้ใช้กับครอบครัวนั้นเสียไป ในขณะที่ฉันเห็นด้วยกับคำอธิบายเหล่านี้ ฉันพบว่าฉันได้คำนึงถึงมิตรภาพกับเพื่อนเท่านั้น แต่ถ้าเราไม่ลองเสี่ยงดูและเปิดกว้างให้กับแวดวงสังคมและชุมชนขนาดใหญ่ เช่น ผู้คนที่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต อย่างเช่นนักเรียน กลุ่มเพื่อนที่เป็นโสดเหมือนกัน กลุ่มวัยกลางคนที่ลูกๆโตกันหมดแล้ว ถ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราเดินทางไปกับกลุ่มคนที่หลากหลาย ในแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกันของชีวิต แทนที่เราจะเดินทางแค่คนเดียว หรือเฉพาะแค่กลุ่มเพื่อนของเรา หลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าเราเป็นสาวกของพระคริสต์คือ การที่เราปฏิเสธตนเอง แบกกางเขนของพระองค์ และติดตามพระองค์ไป เราถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตอย่างเสียสละ ถือว่าคนอื่นดีกว่าตนด้วยใจถ่อม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น ความรักของพระเจ้าทำให้เราสามารถรักคนอื่นได้ หากเราทุกคนดำเนินชีวิตตามความจริงในข้อนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลถึงความต้องการของเราเองเลย หากมีสิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถบอกได้อย่างมั่นใจ นั่นก็คือ พระเจ้าไม่เคยหวงในการที่จะประทานคนรอบๆข้างให้กับฉัน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่โบสถ์ ที่ทำงาน หรือที่อื่นๆ ฉันไม่เคยต้องรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อฉันเดินทางผ่านช่วงชีวิตที่มีทั้งขาขึ้นและขาลง ถึงแม้ว่าพ่อของฉันจะเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิดเมื่อ6 ปีก่อน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้สนิทกับเพื่อนที่โตมาด้วยกันเหมือนสมัยก่อน แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฉันได้เห็นว่าพระเจ้านำเพื่อนๆเข้ามาในชีวิตของฉัน พวกเขาได้ทำให้ฉันเห็นถึงความรักในหลากหลายรูปแบบ ผ่านการรับใช้ การให้กำลังใจ และความรัก บางคนก็ทำให้ฉันได้มีประสบการณ์ที่ฉันไม่เคยได้รับ เมื่อปีที่ผ่านมา ฉันถูกขอให้เป็นแม่บุญธรรมของเด็กทารกอายุ 16 เดือน ซึ่งฉันชื่นชอบและตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ความสัมพันธ์นี้ได้ทำให้ฉันได้เห็นเสี้ยวส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์ของพระกายของพระคริสต์และได้สัมผัสว่าสวรรค์นั้นจะเป็นอย่างไร สวรรค์เป็นที่ซึ่งไม่มีการแต่งงาน ไม่มีความสัมพันธ์พิเศษที่ต้องผูกติดกับคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกันในพระกายของพระคริสต์ ซึ่งประกอบด้วยคนแต่ละคนที่แตกต่างกัน และมีของประทานต่างๆกันไป 2. พระเจ้าให้ฉันได้อยู่ในที่ที่ไม่เหมือนใคร เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าไม่ได้คำนึงถึงสถานภาพใดๆ สิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจว่า คุณคงจะเห็นด้วยกับคำว่า ชีวิตนั้นยากเหลือเกิน ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อนที่เป็นโสดของฉัน ได้เล่าถึงประสบการณ์ที่เธอร้องไห้มากกว่า1 ชั่วโมงในคืนก่อน เพราะเต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว หลังจากนั้นไม่กี่วัน ฉันเอามือโอบไหล่ของเพื่อนอีกคน ขณะที่เธอสะอึกสะอื้น อยู่กับความจริงที่ว่า แฟนของเธอต้องการที่จะเลิกกับเธอ เพื่อนอีกคนของฉันได้แบ่งปันเรื่องราวผ่านทางเมสเซจว่า เธอโศกเศร้าเสียใจ และเหนื่อยล้ากับการดูแลพ่อที่ป่วยอยู่ที่บ้าน ส่วนเพื่อนอีกคนขอให้ฉันช่วยอธิษฐานเผื่อลูกชายทั้งสองคนของเธอที่ป่วยอยู่ตลอด และล่าสุด ฉันได้ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนสองคน ซึ่งแต่ละคนมีปัญหาที่แตกต่างกัน เพื่อนฉันคนหนึ่งพยายามที่จะมีลูก และกำลังดำเนินการเรื่องการทำเด็กหลอดแก้ว ส่วนเพื่อนฉันอีกคนเพิ่งจัดการปัญหาเรื่องหย่าร้างเสร็จ การได้อยู่เป็นโสดและมีพร้อมทั้งเวลาและสิ่งต่างๆ ทำให้ฉันได้ใช้เวลาอยู่กับชุมชนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ในชีวิตของฉัน หลายๆคนได้สำแดงถึงความรักและการสถิตอยู่ของพระเจ้าต่อฉัน ดังที่ฮิลเขียนไว้ในหนังสืออีกบทหนึ่งของเขา มิตรภาพคือการรับเอาความเจ็บปวดด้วยความสมัครใจ และเพื่อพวกเขาโดยอาศัยความสัมพันธ์ของเรากับพระคริสต์ และแน่นอนที่สุด มิตรภาพอยู่โดยปราศจากความชื่นชมยินดีไม่ได้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคือวันเกิดของฉัน ฉันได้รับช่อดอกไม้จากเพื่อนคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกัน ซึ่งเราเคยกินข้าวกันแค่ครั้งเดียวเมื่อหลายปีก่อน ไม่นานหลังจากนั้นเธอเลิกกับแฟนหนุ่ม และในการ์ดเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกแย่มากๆ คำหนุนใจและคำอธิษฐานคือสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดในตอนนั้น เมื่อต้นปีเธอได้แต่งงานกับคนที่เธอพบ หลังจากที่เธอเลิกลากับคนเก่า และล่าสุดเพื่อนอีกคนของฉันที่เป็นโสดอยู่นั้นส่งข้อความมาหาฉันหลังจากที่เรากินอาหารเย็นด้วยกันเสร็จว่า พระเจ้าใช้คุณเพื่อที่จะพูดกับฉันในวิธีที่แสนพิเศษ และฉันขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับคุณ จากการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ ฉันชื่นชมยินดีกับพวกเขา และโศกเศร้าไปกับพวกเขา ฉันสามารถที่จะใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า ในการเป็นส่วนหนึ่งของพระกายของพระคริสต์ และทำให้ฉันได้เห็นความยากลำบากของชีวิตจริงๆ รอบตัวฉัน ซึ่งช่วยฉันปรับมุมมองของชีวิต 3. พระเจ้าทำให้ฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วในพระคริสต์ บางทีบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฤดูกาลแห่งความโสดได้สอนฉันคือ ฉันเป็นคนที่สมบูรณ์แล้ว และฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการโดยพระคริสต์ ในพระธรรมโคโลสีกล่าวว่า เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้น ดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ และพวกท่านได้รับความครบบริบูรณ์ในพระองค์ ผู้ทรงเป็นศีรษะ เหนือภูตผีที่ครอบครอง และภูตผีที่มีอำนาจทั้งหมด เมื่อย้อนกลับไป ชาวเมืองโคโลสีถูกทำให้เข้าใจผิดโดยคำสอนผิดๆว่า พวกเขาต้องหันไปหาบางสิ่งหรือบางคนที่จะทำให้เขาสมบูรณ์ เพื่อจิตวิญญาณของพวกเขาจะเป็นสุข แต่ในบางครั้ง แม้ในคริสตจักรพูดถึงการแต่งงานว่าเป็นจุดที่มนุษย์ต้องการมากที่สุด และเราไม่สามารถมีประสบการณ์อย่างเต็มเปี่ยม หรือเข้าใจความรักของพระคริสต์ นอกจากว่าเราจะได้แต่งงาน สิ่งนี้มีความหมายอย่างไรกับฉัน แท้จริงในพระคริสต์นั้น ฉันไม่ขาดสิ่งใดๆเลย แม้ว่าช่วงเวลาแห่งความเหงาสุดหัวใจจะมาถึงฉันในสักวัน แต่ความจริงยังคงอยู่ และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนโสดหลายๆคน รวมถึงตัวฉัน มีความมั่นใจและสันติสุขในการดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญและความหวังใจ การที่ฉันสูญเสียคุณพ่อไปเมื่อหลายปีก่อน ช่วยให้ฉันเข้าใจชัดเจนว่า การเป็นโสดหรือการอยู่คนเดียว เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องพบเจอในสักวัน แม้แต่คนที่มีคู่ ระยะเวลาและฤดูกาลที่พวกเขาอยู่ด้วยกันนั้นต่างมีจำกัด และไม่ควรใช้มันอย่างละเลย ฉะนั้นเป็นการดีสำหรับพวกเราที่จะปลูกฝังความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซู เพราะพระองค์จะไม่มีวันจากเราหรือทอดทิ้งเรา สำหรับตัวฉันเอง นี่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเอง และใช้เวลาในการดื่มด่ำกับพระคำของพระเจ้า และพักสงบในการทรงสถิตของพระองค์ ในขณะที่บางครั้งสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงโสด อาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลย ขอให้พระเจ้าช่วยให้เราได้จดจ่ออยู่ที่เป้าหมายนิรันดร์ และการทรงเรียกในฐานะคริสเตียน ให้ออกไปเป็นแสงสว่าง และแบ่งปันเรื่องราวของพระคริสต์แก่ชุมชนที่พระเจ้าได้ตั้งเราไว้